สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5เกือบๆจะ6โมงเช้านะคะ นี่ ประมาณนี้ คือจะบอกว่าเวลาเราเห็นพวกยอดพวกนี้ไม่ว่าจะจากเว็บไหนอะไรก็ตามแต่นะ อยากจะบอกว่าให้เข้าไปศึกษาก่อนว่าเฮ้ยระบบเว็บนั้นอะไรต่างๆ เป็นยังไงคร่าวๆก็ยังได้ใน YouTube อะไรก็มีนะคะ คือเพราะว่าอะไรอ่ะอันนี้คือจากตลาด Amazon Merch นะ คือถ้าเกิดใครตามแป้งมาหรือว่าดู YouTube หรือว่าดูแบบคลิปต่างๆที่ลงมาจะเห็นว่าปัญหาของตัว Amazon Merch ตัวนี้สิ่งที่อยากจะให้มือใหม่ก่อนที่จะกระโดดเข้ามารู้คือ 1. การทำงานในตลาดเนี้ย Amazon Merch คนละอย่างกับ Amazon Seller นะคะ ดูคลิปกันก่อนของแป้งได้ Amazon Merch เนี่ยมันสมัครยากมากโดยเฉพาะสำหรับคนไทยหรือคนเอเชีย ดังนั้นจะต้องซื้อ Account ซึ่งซื้อ Account ขั้นต่ำคือประมาณคร่าวๆนะคะณวันนี้ประมาณ10,000 บาท ก็แรงพอสมควรเนาะกับอันที่ 2 คือได้ Account มาแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า Account level ต้นๆเลย ซึ่งจะต้องมีการ up level ไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะถึงแบบมีการเติบโตของ Account ไม่ใช่ว่าขายได้ Account ก็จะโตละไม่ใช่เนาะมันจะมีเรื่องของเวลาเรื่องของระบบ System ที่ทาง Amazon เขาสร้างขึ้นมา ไปดูได้ในคลิปก่อนๆที่แป้งอธิบายไว้อ่ะทีนี้ ช่วงเวลา 7 เดือน 8 เดือนที่ผ่านมา Amazon ระบบของเขาอะอะไรไม่รู้หลังบ้าน แต่เขาไม่อนุญาตในการ up level เข้าไป ดังนั้นการเติบโตของ Account อะจึงจำกัดอย่างมาก นั่นแปลว่ามันก็จะจำกัดรายได้ของเราด้วยเหมือนกัน อย่าง Account เนี้ยมันก็ใช้เวลาประมาณ 3 ปีครึ่ง ใกล้ๆจะอีกไม่กี่เดือนก็จะครบ 4 ปีละ ก็ มันมีการ up level ตามระยะเวลาของมันในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ Account มา 3 ปีเกือบๆ4 ปี เออ ก็ นั่นแปลว่าณวันนี้ใครที่อยากจะเข้ามาใหม่อ่ะ จะต้อง ชั่งน้ำหนักเนาะว่า ถ้าเกิด Account ราคาขนาดนี้ แล้วก็มีการจำกัดในการ up level Account อะไรพวกนี้นะคะแล้ว up tier อะไรพวกนี้ เราจะยังเลือกตัว Amazon Merch เป็นอันดับต้นๆในการเข้ามาทำหรือเปล่า หรือว่าอยากจะไปลองเว็บอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันมันมีโอกาสอีกมากมายให้เราเข้าไปหารายได้เสริมอะไรต่างๆ ให้แบบให้ตัวเราก่อนเนาะ แล้วตัว Amazon Merch มันก็เป็นอีกจริงๆ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดี แต่ว่าด้วย ตัวเลือกต่างๆ เราอาจจะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเนาะในการลงในการให้เวลาของเราอันมีค่ากับมันนะคะ อันนี้ก็พูดในมุมของคนที่สอน Amazon Merch เนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ถ้าเรามองแบบ นั่นแหละ คือถ้าเป็นช่วงก่อนหน้าแป้งก็จะแนะนำแต่ว่าพอมันมีหลาย ๆ เรื่องเข้ามา ก็ณวันนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วกัน และในวันหน้าถึงแม้ว่าจะเริ่มมีการ up tier up level อ่ะ ก็ถือว่ามันเป็นพื้นฐานของตัวแพลตฟอร์มนี้อยู่แล้ว เรื่องของ Account เรื่องของระบบ tier การเติบโตของพอร์ตมันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ